หมายถึงว่า รอบสี่ลำเรือมีรางวัลด้วยกันทั้งหมดทั้งสี่ลำ โพงามสิรินาวา
เต็งจะเต็งจ่าตามไประหว่างโพงามสิรินาวากับร้านอาหารตั้งหลักปีขณะนี้พันนี้โพงามสิรินาวาเรือแชมป์ด้วยมาจันไม่กล้าไอ้นี่มันมีหลักแล้วเริ่มบทเริ่มเปลี่ยนเริ่มจะหนีเว้ยจัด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 สับมาเลยสับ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 ไอ้ลูกไม้ไผ่เริ่มเจ็บพญานาคกระเด็นกระดอนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ขณะนี้จะเข้าสู่ครึ่งทางแล้วเหลื่อมล้ำนำหน้ามานิดนึงประมาณคนเรือน่าจะเป็นโพงามสิรินาวาเต็งจังจ๋าถ้วยพระราชทานล่าสุดของวันพิสัยของพี่น้องชาวหนองคายคณะราชายะเข้ารุ่นสุดท้ายแล้วโพงามยังเหลื่อมล้ำประมาณหนึ่งขนเรือโว้
เอาละครับดูว่าเรือดีแชมป์ถ้วยพระราชทานในนามโพงามสิรินาวาจากพี่น้องชาวอำเภอโพนพิสัยต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างมีจีมาแต่ว่าโพงามนั้นโรงงานตะวันตะวันต่างคนต่างมีจีมาโพงามจะแซงโพงาม
ย จะแซง
โพงาม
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 จะแซง
เข้า
เอาหวดเข้าเส้นชัย
ใช่
โอ้โห เอากรรมการทำงานอยู่ไหน
ดูวีโอแป๊บหนึ่งครับ
ครับ สูสีมากนะครับคู่นี้
นี่ครับ